รอไปหาบักเบิดแล้ว
ไอ้ตามนั่งหน้า แล้วก็มีคนขับรถ สูบุรีครับ แล้วก็น่าจะมีคนมาเปิดบัญชีเนี่ย3 คนอยู่ด้านหลังำลังสแกนหน้าอยู่
สแกนหน้าก
ผู้ชาย ครับพี่ ผมกำลังตามไป
บ้านมันอยู่ไหน สิบ่ได้ไปฮอดเวรุวัน ใช่ไหม
ลืมตกใจว่ามันเอากระเป๋าของ วะ
เช่าอ่ะ เช่ามาจากไหน เช่ามาจากไหน
บริษัท
เรามาจากไหน
ใครผมครับ ผมมาจากไอ้ลำพูนครับ
มาทำอะไร
มาเที่ยวครับ
เที่ยวอะไร
แล้วก็
เอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริงนะ ทั้งวัน คุณทำอะไร ธนาคาร คุณทำอะไร
ถ่ายแล้วครับ
ผมมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เหมียว เหมียว ผมกลัวถามว่ากลัวไหมผมก็กลัวแต่ใจก็อยากได้เงินครับ
ก็เลยมันได้ไปแล้วก็เลยต้องไปให้สุดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพวก
แล้วเริ่มได้จริงๆได้เอา
ครับขออนุญาต นำเรียนท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการครับได้หนึ่งข้อหนึ่งเครือข่ายครับ ก็100 กว่าเคส ID มูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณ 50 ล้านกลุ่มของเมืองไอ้กลุ่มของกองสืบเนี่ยจะเกิดจาก กลุ่มผู้ค้ายา แล้วก็จะเอาผู้ค้าไอ้ผู้เสพเนี่ยมาเปิดบัญชีม้าครับ ในส่วนของเมือง ก็จะแล้วก็หาบัญชีม้าได้รายละเอียดขออนุญาตให้ทางท่านผู้กำกับ
ประโยคครับเขาของกลุ่ม ในพื้นที่ของสภ.เวรุวันทางชุดสืบสวนเนี่ยประสานมาทางกองกำกับสืบบัญชีม้า โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยคนที่ตามหา บัญชีตามเนี่ยที่หลักก็คือ ตามหาบัญชีม้า ในพื้นที่ ไม่ได้ใช้บัตรATM ผูกผ่าน จะมี2เครื่องที่เขาซื้อมาไว้สำหรับผูกแอปธนาคาร ใช้เสร็จปุ๊บบัญชีนั้นสามารถเปิดได้ง่าย2คือธนาคารที่ สามารถ ก็หลังจากนั้นเนี่ยนายตามเนี่ยก็จะไปตระเวนหา บัญชีอยู่ในพื้นที่ชื่อนามสกุลอยู่ระหว่างดำเนินการ ออกหมายจับต่อไปครับนายบอสเนี่ยก็จะสั่งโอเคบัญชีมาเลยพวกนี้ก็จะเปิดปุ๊บเงินไหลเข้าเสร็จนายเน็ตกดเสร็จปุ๊บบัญชีก็ทิ้ง แอปโทรศัพท์เครื่องงานก็จะลบแอปธนาคารนั้นทิ้งรอบัญชีม้าที่เรารวบรวมตอนนี้เนี่ยประมาณกว่า10 กว่าคนครับก็อยู่ระหว่างการ
ไปฝังตัวในกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับที่เป็น รับงานเทานะครับให้สายลับเนี่ยติดต่อแชทไลน์เข้าไปนะครับก็ปรากฏว่าเขาหาบัญชีม้าที่ ห้างเซ็นทรัลนะครับแล้วก็ตามจับตัวได้ตัวมาทั้งหมด4ติดต่อกันทางเทเลแกรมนะครับ ใช้เทเลแกรมในการสื่อสารก็จะมีผู้ต้องหาของเราที่เราออเดอร์มาจากทางคนจีนกับภรรยานะครับว่าเงินเข้าแล้วนะครับแล้วทาง สุภกิจเข้ามานะครับตัวของอนาวินก็จะเป็นคนไปคุมม้าในการกดเงินนะครับกดเงินไปแถว2แถว2ก็ตอนนี้สุดอยู่ที่บัญชีของบริษัทม้านะครับเป็น บริษัท1 ล้านบาทนะครับภายในเวลา 3-4 วันนะครับ
รักษาการผู้กำกับสืบจังหวัดขอนแก่นรวมถึงผู้กำกับเมืองขอนแก่นเนี่ย จะลงเรียงกระทงลงโทษนะครับผู้เสียหายแต่ละคนก็จะเรียงกระทงลงโทษไป ซึ่งปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของ การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับซึ่งมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวนมากนะครับ ส่วนหนึ่ง ครับ Money Cashback ได้ทันทีเลย นะครับสองรายคืนไปเลยนะครับ
นี่เป็นเคสบัญชี ผู้ต้องหาแต่ละคนเนี่ยเป็นผู้ต้องหาบัญชีม้า บัญชีม้า
บริษัทมาครับ
จาก call center
ขอนแก่น คือเขาสั่งการทางออนไลน์อย่างเดียวเหรอคะ
เป็นคนภูมิลำเนาที่อื่นแต่มาใช้ฐานคือเซ็นทรัล
คนนี้รับจ้างครั้งละ1,000 บาท
ประชาสัมพันธ์เลยนะครับแต่ว่าความผิดเนี่ยมันรุนแรงมากนะครับ ในความผิดจับกุมในครั้งนี้นะครับก็อยากจะนำเรียนว่าเกิดจากความ ใช้ไหวพริบปฏิภาณของเจ้าที่ตำรวจนะครับในการที่ ไปสืบสวนหาข่าวใน เรื่องความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับแล้วก็ไปพบบทสนทนาบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ หาบัญชีม้านะครับจากการติดต่อสื่อสารของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยก็ได้ข้อมูลเบาะแสว่า มีการไป ชักชวนกันเปิดบัญชีนะครับแล้วก็เอาบัญชีต่างๆเหล่านั้นไปกระทำความผิดนะครับในการที่จะหลอกลวงประชาชนนะครับก็สามารถที่จะขยายผล กลุ่มบัญชีม้ากลุ่มแรกจากผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ในส่วนที่2ของสภ.เมืองก็เป็น เราไปได้ข้อมูลเบาะแสใน แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับซึ่งมีการพูดคุยเกี่ยวกับการติดต่อหาบัญชีม้าเราก็แฝงตัวเข้าไปนะครับแล้วก็กระทั่ง รู้กระบวนการต่างๆเหล่านี้ก็ไปจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องมาได้เกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็กำลังขยายผลไปว่า บัญชีแถว2แถว3นี้ไปถึงไหนอีกนะครับรวมถึงใครเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์หรือผู้สั่งการที่แท้จริงนะครับซึ่งก็เป็นชาวต่างชาตินะครับซึ่งก็ฐานปฏิบัติการก็น่าจะอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศเรานะครับ
อืม เห็นว่ามีการประชาสัมพันธ์ว่าการรับจ้างเปิดบัญชีม้าเนี่ยมีโทษที่ร้ายแรงแต่ว่าก็ยังมีคนที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นอยู่มันสะท้อนอะไรได้
อย่างนี้ครับก็ เชื่อว่ากฎหมายเนี่ยก็ออกมาบังคับใช้นานพอสมควรแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับพระราชกำหนดการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยกำหนดให้ผู้ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชี หรือเป็นธุระจัดหาบัญชีเนี่ยเป็นความผิดนะครับ ในโทษตามพรกเนี่ยผู้ยินยอมให้ใช้บัญชีเนี่ยก็จำคุกไม่เกิน3ปีนะครับแต่อยากประชาสัมพันธ์ว่าบัญชีต่างๆเหล่านี้พอไปใช้แล้วเนี่ยมีผู้เสียหายที่โอนเงินเข้ามา แล้วเราสามารถที่จะสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานได้เนี่ย การกระทำความผิดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยถือว่ามีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่าเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับอาจจะ เป็นการกระทำเป็นลักษณะขององค์กร นะครับผู้ที่ใช้ยินยอมไม่ใช้บัญชีม้าเนี่ยก็มีส่วนร่วมกับการกระทำความผิดเหล่านี้ด้วยนะครับก็อาจจะ ถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็ความผิดนะเรื่องของ สมคบฟอกเงินอีกนะครับซึ่งเป็นความผิดบทลงโทษที่มีบทลงโทษสูงกว่า และก็ศาลก็จะ ในการไต่สวนหรือการพิจารณาของศาลถ้าเห็นว่ามีผู้เสียหายหลายคนนะครับก็จะลงโทษเรียงกระทงลงโทษไป นะครับซึ่งเป็นโทษที่สูงมาก ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ครับว่า บัญชีม้าต่างๆ เหล่านี้เนี่ย ผู้ที่ไปเปิดบัญชีอาจจะได้รับผลตอบแทนเพียงแค่ไม่มาก1,000 2,000แต่ท่านไม่ทราบหรอกครับว่าบัญชีต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยไปใช้หลอกลวงผู้เสียหายเนี่ย เขาจะได้รับความเดือดร้อนมากมายแค่ไหนนะครับและความผิดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นกับตัวเขา อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าศาลอาจจะเรียงกระทงลงโทษเขาอาจจะรับโทษสูงสุด ในความผิดเนี่ยอาจจะหลายสิบปีก็ได้ นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ครับว่า ผู้ที่พยายามที่จะกระทำลักษณะอย่างนี้หรือมีใครมาชักจูงใจก็ขออย่าให้ไปเกี่ยวข้องนะครับ ก็ไม่คุ้มกับค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อยต่างๆ เหล่านี้แหละครับ
โอเคค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น